สวัสดีค่ะ พบกับหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงก็จะมาชง Daily Wellness นะคะ ก่อนนอน Daily Wellness ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อเราดื่มเป็นประจำก็จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะคะ แล้วดื่มเป็นประจำยังช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้นะคะทำให้คอลลาเจนเป็นปกตินะคะ แล้วก็ช่วยลดความเมื่อยล้านะคะ แล้วก็ช่วยในการเผาผลาญทำให้นอนหลับลึก แล้วก็ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงส่วนข้อต่างๆที่เราปวดก็จะทำให้ดีขึ้นอย่างคนที่เป็นวัยทองวัยหมดประจำเดือนก็จะทำให้อารมณ์นะคะที่แปรปรวนดีขึ้นนะคะ แล้วเขายังช่วยปกป้องเซลล์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องการเผาผลาญนะคะ ก็มาทาน Daily Wellness นะคะ เป็นประจำนะคะ ทุกวันนะคะ ตอนเช้านะคะหนิงจะดื่มวันละ 2 แก้วนะคะ หรือ 1 แก้วก็ได้นะคะ แต่หนิงทำงานเยอะ หนิงจะดื่มวันละ 2 แก้วนะคะ เช้าหนึ่งนะคะ เราก็ตักมาช้อนหนึ่งนะคะ เทลงไปนะคะ เราก็คนให้ละลายนะคะ ดื่มเป็นชานะคะ ดื่มเป็นชาหรือสมูทตี้ก็ได้นะคะ ทำเป็นสมูทตี้ถ้ามีเวลาหน่อยเราก็ดื่ม ปั่นรวมกับน้ำผลไม้ยิ่งทำให้เข้มข้นนะคะ รสเปรี้ยวนำหวานนิดๆนะคะ เป็นรสธรรมชาติมากๆนะคะ ดื่มอร่อยดื่มง่ายไม่เฝื่อนนะคะ เป็นรสเป็นน้ำผลไม้นะคะ ที่หนิงดื่มเป็นประจำดื่มมาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้เรา รู้สึก ทำงานก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ คือเหนื่อยน้อยลง เมื่อยล้าน้อยลงนะคะ รู้สึกเป็น วัยรุ่นมากขึ้นนะคะ ผิวพรรณสดใสออร่านะคะ นี่ไม่ใช่คอลลาเจนนะคะ เป็น อาหารที่มาบำรุงนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ก็ดื่มเป็นประจำทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ ใครตอนเช้าที่ ตื่นมาแล้วไม่ค่อยสดชื่นกระปี้กระเป๋าก็ดื่มตัวนี้ได้นะคะ มันจะช่วยให้คุณสดชื่นดื่มไปภายใน 2 นาที ทำให้คุณตื่น อร่อยมากนะคะ ดื่มเป็นประจำนะคะ ใครไม่ถนัด ตอนเช้าก็ดื่มตอนเย็นนะคะ ก็ไปหามา